เปิดโผนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนาม และต้องบอกเลยว่างานนี้มีชื่อของแข้งดาวรุ่งจากอาร์เซนอลติดอันดับถึง 2 คน แถมยังเป็นเบอร์ 1 และเบอร์ 2 อีกต่างหาก ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านไล่ถล่มลีดส์ยูไนเต็ด 5-0 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา นอกจากชัยชนะที่สวยงามแล้ว ไฮไลท์ที่แฟนบอลพูดถึงกันอย่างมาก คือการได้เห็นแม็กซ์ ดาวแมน มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัยเพียง 15 ปี 235 วัน ถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรอง กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดลำดับที่ 2 ที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทันที โดยอันดับหนึ่งของสถิตินี้ยังคงเป็นของเพื่อนร่วมทีมอย่างอีธาน วาเนรีที่สร้างปรากฏการณ์ไว้เมื่อเดือนกันยายนปี 2022 ในเกมพบเบรนท์ฟอร์ดด้วยวัยเพียง 15 ปี 181 วัน ทำให้ตอนนี้อาร์เซนอลครองทั้งอันดับ 1 และอันดับ 2 ของทำเนียบนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้สัมผัสเกมพรีเมียร์ลีก การที่ทั้งดาวแมนและวาเนรีติดอันดับท็อปแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงการให้โอกาสดาวรุ่งของมิเกล อาร์เตต้าและระบบอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลที่ยังคงปั้นแข้งสายเลือดใหม่ขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง แฟนบอลปืนใหญ่ก็คงหวังว่าจะได้เห็นทั้งคู่ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในอนาคต เหมือนที่บรรดาดาวรุ่งหลายคนของอาร์เซนอลเคยทำสำเร็จมาแล้วก่อนหน้านี้ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ